เจคราวสครับขัดขี้ไคลให้ผิวใส สิวที่หลังจะหายไปไม่ต้องกังวล เป็นทั้งสครับและมาใช้ได้ทุกวัน เจคราวคือคำตอบผิวเนียนใสจริง จะนงพันนี้แนะนำเจคราวสครับดีเลยผิวมีออร่าเนียนใสตลอดเวลา ขัดขี้ไคลออกไป ผิวใสขึ้นทุกวันใช้เจคราว ครับ ผิวสวยแน่นอนสารกัดนำเขาดี ช่วยบำรุงผิวคุณขัดและมาในหนึ่งเดียวผลลัพธ์ขันเหนือชั้น ผิวเนียนนุ่มเหมือนแพงไหม สวยงามทุกเวลาเจคราวสครับขัดขี้ไคลใช้แล้วรักเลย ฉันนงพันนี้แนะนำเจคราวสครับดีเลยผิวมีออร่าเนียนใสตลอดเวลา ขัดขี้ไคลออกไป ผิวใสขึ้นทุกวันใช้เจคราว ครับ
สารสกัดมี สิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ ของดำ เก้า ชนิดนะคะ เป็นสารสกัดที่นำเข้านะคะ ไม่ได้ใช้น้ำหอมนะคะ ใช้เป็นแบบน้ำมันหอมระเหยที่แบบธรรมชาติ เนื้อ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ขัดไม่ต้องเยอะนะคะ เมื่อกี้ก็ขัด <laughs> ขัดขาหนีบ <laughs> เมื่อกี้ขัดขาหนีบ กลิ่นหอมมาก กลิ่นเป็นเปปปี้มินต์ไม่แพ้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบธรรมชาตินะคะ แพ็กเกจหรูหรา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทจะส่งฟรี กระปุกหนึ่งที่รักใช้ไปเลยประมาณสามเดือนอะ สองเดือนอย่างต่ำ อาทิตย์หนึ่งใช้แค่ สองครั้ง ใช้นิดเดียวใช้แค่แบบปลาย ปลาย ปลายเล็บอะ นิดเดียวนะคะ ก็ได้แขนหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ผิว ผิวจริงๆนะ ใช้ดีมาก คือมันเป็นแบบ เหมือนแบบสครับแบบสปา สปาที่แพงๆเลยอะที่รัก ที่เวลาเราไปสปากันครั้งหนึ่ง สองพัน สามพัน แล้วเปิดคอร์สเป็นหมื่นๆอะ อืม แบบนั้น จะเป็นสครับที่ขัดเราไม่แห้งอันนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นเกลือ เกลือจากทะเลเดดซีบวกกับ น้ำมันโอลีฟอะ
ตลอดไปเจคราวสครับขัดผิวให้สวย ฉันน้องคนนี้ขอแนะนำให้ลองดูเอง